สวัสดีครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรย่ากำลังไปช่วย baby เต่าข้ามถนนนะครับ baby เต่า
โอ้ย baby เตา
baby เต่่า โอ้ baby เต่าเห็นไหม baby เต่าข้ามถนนนะ โอ้ป่ะเดี๋ยวเรย่าเอา baby เต่าไปปล่อยในน้ำนะไปช่วย baby เรย่า baby เต่าเห็นไหม
หนักไหม
ไม่หนักจ้ะ ไหน เดี๋ยวเอา baby เต่ามาปล่อยน้ำนะ เรย่ามาขนาดนี้นะ อึ๊บเรย่าเห็นไหมเห็นเต่าไหม เต่าเต่า
เต่ากลัวหัวหดเลย
เห็นไหมเห็น hand ไหมเห็น hand เต่าเห็นไหมเห็น hand เต่าไหม เห็นตูดเต่าไหมตูดเต่าตูดตูดเห็นไหมตูดเต่า feet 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 เต่าเห็นไหมครับ มาเรย่าเอาเต่ามาปล่อยน้ำแล้ว
Turtle ใช่ไหมเต่า
เนี่ยเอาเต่ามาปล่อยน้ำ เรย่ามาแล้วเรย่า help เรย่า help baby เต่า ใช่มา help baby เต่า go see mommy
ไปเดี๋ยวเดินไปหา daddy มา
เรย่า come เรย่า come
ไป go see baby เต่าเลย
เรย่า come มาเรย่า come กับ daddy มา daddy พาไปปล่อยแล้ว อู้มา เรย่า come เรย่า come
ไป go see daddy มามามิจูงมือ ไม่
ไม่นะ Bye bye เต่า bye bye baby เต่าฮะ
bye bye baby เต่า
ไป
เย
เย่เรย่าเย่เรย่าช่วย
้
baby เต่าเห็นไหมเรย่าช่วย baby เต่าข้ามถนน baby เต่าเกือบโดนรถทับแล้ว bye bye baby เต่า bye bye ใช่กลับบ้านกันนะ